มาไหว้พระที่พระธาตุหลวงลำปางครับครอบครัวTOONET ตอน5 โมงแลงเพิ่นกำลังสิปิดวัด <laughs> มาได้เวลาเฉียดฉิว วัดพระธาตุหลวงลำปาง เก่าแก่และสวยงามครับผม เดี๋ยวสิพาเดินขึ้นไป
ท่านใดที่จะมาร่วมทำบุญในช่วงนี้ก็ขอเชิญเลยนะครับ จะเป็นนาทีสุดท้ายแล้วนะครับ จะเป็นนาที
ถอดเกิบกันครับ
แล้วนะครับ ท่านที่จะมาร่วม
สถานที่
ลอยพระเอาขอเชิญเลย
ศักดิ์สิทธิ์สถานที่เคารพบูชาของคนไทย ชาวพุทธ
ตอนนี้ท่านกรรมการเรามาพร้อมแล้วนะครับ ระฆังพร้อมนะครับ เชือกก็ลงแล้วนะครับ รอเวลา 1 นาทีนะครับ
ทำไมนะ
1 นาที
ไปดึงผ้าป่าตรงนั้นแล้วค่อยขึ้นมาไหว้
พระป่าลอยฟ้า
อ๋อครับครับ
รีบมาเลยนะครับ ถ้ากรรมการพร้อมกรรมการก็จะขึ้นสัญญาณระฆังแล้วก็ดึงขึ้น
ดึงดอกไม้พวงมาลัยขึ้นบูชาพระธาตุครับมาถือจังหวะพอดีพอดีครับ ถือว่าเป็นบุญครับ น้องลงเขาคนสุดท้ายครับที่ดึงเชือก อัญเชิญขึ้นพระธาตุครับ
สาธุสาธุนะครับ
สาธุสาธ
ขอบุญบารุมีขององค์พระธาตุลำปางหลวงนี้จงดลบันดาลให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเพื่อบุญรักษาเทวดาคุ้มครองเงินไหลกองทองไหลมาโชคดีมีชัยทั้งขาไปและขากลับโชคดีมีทรัพย์ทั้งขากลับและขาไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับ
ไปไหว้พระกันลูกไปต่อไปจะขึ้นไปไหว้พระครับ ครอบครัวTOONET ทำบุญกับพระธาตุหลวงลำปางครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อขอแก้ไขนิดนึงครับพิธีเมื่อกี้คือพิธีชักผ้าป่าขึ้นพระธาตุหลวงลำปางครับ ไหว้พระขอพรลูก ตรงนี้เป็นองค์พระธาตุครับผม องค์พระธาตุลำปางหลวง นักท่องเที่ยวก็เดินทางมาก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกับองค์พระธาตุครับ เป็นวัดที่เก่าแก่คู่ลำปางมายาวนานครับผม
อ้าวแล้วยอดพระธาตุหายไปไหนเนี่ย นี่ นี่ได้ ด้วยเวลาเราถ่ายรูปใช่ไหม เห็นยอดพระธาตุ นี่นะ